สวัสดีครับพี่น้องทุกคน พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ตรงกับวันที่สิบหก เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สงกรานต์กับผ่านไปเรียบร้อยนะครับบัดนี้มื้อนี้บุญบั้งไฟนะครับ โดยภาพมาเบิ่งลูกกบนะครับเป็นอะไรพี่น้องเป็นลูกกบแล้ว นี่เห็นบ่ อยู่ไกลนี่มันมันลี่ อยู่แพบ่ขึ้นนั่งยามมื้อเช้าขึ้นนั่ง ยามมื้อเช้ายามคืนนั่งแพดีดีพี่น้องผมบ่ได้ถ่ายยามคืนไป ตอนยังเป็นบ่นั่งแพมันร้อนแดดนะครับแล้วมันลี่อยู่เพียเพีย เห็นไหมครับลี่อยู่ไปฟัง นี่กบน้อย นะครับเป็นลูกกบแล้ว ชุดนี้นี่ ตั้งแต่มื้อวันที่ยี่สิบ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ผมวานไข่ นะครับเอาไข่เอาไข่มาวานไว้ ปรากฏว่ารอด เหลือประมาณตำนี้แหละเหลือตำนี้แหละครับพี่น้อง ตายสองเทีย นะครับ นี่คือชุดรอดได้นี่ ที่ เขาตาย หมู่เขาตายก็คือไอ้ ตายวันที่สามเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวตายวันที่สี่ วันที่สี่นี่นี่เครื่องหนึ่งนะครับคือว่าผมลงวันที่ยี่สิบเป็นบ่ล่ะ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองบ่ตาย ยี่สิบ ช่วงที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองบ่ตายยี่สิบสามตายเครื่องหนึ่ง ยี่สิบสี่ตายเครื่องหนึ่งนะครับแล้วก็เหลือฮอดมื้อนี้แหละครับพี่น้อง นะครับลูกกบจุดเด่นตายนี่เขาเอิ้น จุดเหลือ เหลือนะครับ นี่เป็นลูกกบแล้วนะครับ พร้อมจะ เดินทางไปแล้วหาหมองอยู่ไหมแล้ว นะครับ นี่ หลายเลยพี่น้องนี่มันบ่หน่อยเลยนี่ ที่แรกผมว่าสิบ่เหลือหลายไหมเหลือหลายอยู่พี่น้องเป็นลูกกบแล้ว เต็มอยู่น้ำขึ้นแห่งขากสากลากอยู่ ยำขึ้นไทยบ่ได้ไม่เห็นหงนะครับก็ได้ทายมาเบิ่งยำยำเว้น ขณะนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาประมาณห้าโมงเช้านะครับ นี่ เต็มอยู่พี่น้องอยู่ตาฟังเขาหลีอยู่ตาฟังนะครับ นี่ มันว่าสามารถที่เบิ่งได้ ชัดนะครับมันข้ามมุงต้องดึงมุงออกมาไว้เห็นนะครับ นี่ จุดนี้นะครับ หลักฟ้าอยู่นะครับมันหยอกกันอยู่นี่ เป็นแล้วบ่ทันถึงเครื่องหรอกแต่ว่าหมู่อยู่ข้างล่างหลายบัดนี้ หมู่ไอ้ บ่ทันเป็นก็มีหลายนะครับ นี่ขึ้นแพบ้างนี่ตัวขึ้นแพมันฮ้อนแดดนะครับเขาบ่ขึ้น นี่ ขึ้นข้าวเดียวก็ฮ้อนนะครับนี้ หมู่นี่ผมปล่อยสายเรียบร้อยแล้วครับนี่กบของอยู่บ่อผมนี่ ปล่อยสายพันธุ์เรียบร้อยนะครับ เพื่อว่าเพราะว่าผมผลิตแตะลูกกบอย่างเดียวบ่บ่ผลิตลูกออดนะครับ ถ้าลูกออดนี่ผมบ่บ่ต้องไขว้สายพันธุ์ก็ได้มีแข็งแรงอยู่ สำหรับลูกออดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นลูกกบแล้วนี่ ผมรับรองว่าสิแข็งแรงหรือแข็งหรือบ่นะครับ แต่ว่านี่รับรองรับประกันรับประกันได้ว่าแข็งแรงครับเลี้ยงง่ายง่ายเร็วนะครับชุดนี้ ชุดของผมเนี่ยครับเพราะว่าผมไขว้สายเรียบร้อยแล้ว ของคนอื่นก็สิไขว้คือกันนะผมว่า แต่ว่าไขว้ก็สิมีปัญหานะครับ ผมว่าไขว้ก็ย่ำผุนแล้ว ย่ำห่อไปเลี้ยงผุนแล้ว เลี้ยงได้จักอาทิตย์สองอาทิตย์ เริ่มตายลงตายลงนะแม่นละ ครับ แต่ว่าเขานี่ บ่ได้ไขว้สายพันธุ์นะครับถ้ามีปัญหา หรือว่ากบอ่อนแอนะครับ เอาไปเลี้ยงได้สองสามมือสี่มือห้ามือนี่ รู้สึกว่า มีปัญหาในการ ความอ่อนแอคือตายนะครับตายหลายๆ ตายมือละสามสิบสี่สิบมือละร้อยตัวนี่ ให้สันนิษฐานก่อนเลยนะครับว่า บ่ได้ไขว้สายนะครับ ผมว่า ผมเคยเจอมาแล้วนะครับนี่ แต่ผมเลี้ยงใหม่ๆนะครับนี่ มูนี่ไขว้สายแน่นอนนี่บ่มีตาย เว้นแต่จากเจอโรคนะครับเจอเชื้อแบคทีเรียเจอนี่หนักๆค่อยตายนะครับ แต่ว่าที่ให้อยู่ซื่อๆนี่บ่มีสาเหตุตายนี่ สิยากอยู่ครับนี่ ก็เลยมา ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ นี่วานไข่วันที่ยี่สิบเนาะ ได้ยี่สิบห้าวันเต็มนะครับกบชุดนี้ เร็วได้พี่น้อง อันนี้ไว้ได้ดิผมว่า เป็นตัวไว้ ยี่สิบห้าวันเต็มนี่เป็นตัวทำนี่ก็ถือว่าใส่ได้นี่ นี่ขายได้แล้วพี่น้องคันที่ขายแต่ว่าผมจะเห็นใหญ่กว่านี้ยังสิขาย ไผเสียวก็โทรมาสทับมาได้เด้อพี่น้องใส่ได้อยู่ชุดนี้ ห้าเทอยากได้ว่าแต่ว่ามือเพนจองไว้ เพนจองไว้ห้าพันตัว ผมมีนับเบื้องต้นครบวะ ครบห้าพันก็สิไปส่งนะครับ เดี๋ยวสิโทรติดต่อไปนะครับ ห้าที่เพิ่นเอาว่าห้าที่เพิ่นบอกว่าเป็นหยัง ก็หาเจ้าไม่ไปเรื่อยๆนะครับบางคนก็โทรมาจองไว้ นานหลายเพิ่นก็ว่าโอ้ยขอได้แล้วโทรมาบอกผมผมก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง บ่ไปหยังนะครับเพราะว่าผมเฮ็ดบ่ได้ ตอนนี้ได้ก็ใครเนี่ยมันนี่ เดี๋ยวผมมีวิธีแก้ไขแล้วครับ อีกห้ามื้อผมถ่ายคลิปให้เบิ่ง หมู่แก้วิธีแก้ไขผมมี ผมได้หม่องแก้ไขวิธีแก้ไข สุดยอดแล้วนะครับ สุดยอดการแก้ไขบ่ให้ลูกออดตายผมรู้จักวิธีแล้วนี่ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจทุกคนนะครับ ก่อนจากลากันก็อย่าลืมปลูกต้นตะไคร้แล้วอย่าลืม ซับต้นตะไคร้ด้วยพี่น้อง กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ เพื่อนว่าสวัสดีครับ